We don't talk anymore. We don't talk anymore. We don't talk anymore like we used to do. We don't laugh anymore. What was all of it for? Ooh, we don't talk anymore like we used to do.
ก็โอเคนะครับ ก็พบกับผมเช่นเคยกับ channel ละเมอร์ ซิ่งนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นดรีมซุปเปอร์คัพเดี๋ยวมาเจอกันกับเจ้าของเลยนะครับ นี่ครับ
ครับ
ครับชื่ออะไรครับเจ้าของ
โดนัทครับ
ครับวันนี้พามาดูรถนะครับ
ครับ
เป็นรุ่นอะไรดรีมซุปเปอร์คัพ
ครับ
แต่งอะไรไปบ้าง ดูรายละเอียดกันเลยครับ นี่นะครับ สภาพของรถ เป็นดรีมแดงนะครับ นี่ เอาอะไรก่อนจากจุดบนก่อนดีกว่านะครับ จุดบนนั้นมีอะไรบ้าง
มีก้านเบรกครับ
ครับของอะไรครับ
ของธรรมดาครับ
ราคาเท่าไหร่ครับการบริการนี้
120 บาทครับ
120 บาทนะครับแล้วก็มีอะไรอีกบ้างครับ
ครับ อุดไลแอนเลดครับ
อุดไปกันนะครับ นี่ครับเป็นอุดไปสเตนเลสนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกครับ
มีสติกเกอร์แคปราซีดี
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมาพร้อมนี้ครับออกมาติดเอง80 บาทครับ
เก็บว่าตัวนี้80 บาทนะครับอ๋ออุดปลายเงินตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ อันนี้
250ครับ
คู่หนึ่งใช่ไหม
กับ
มีอะไรอีกชุดหน้า ชุดบน
ไฟหน้า
มี
โปรเจคเตอร์ครับ
ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ใช้งานได้ไหมตัวนี้
ใช้ได้ครับ
ในลองเปิดดู ไฟหน้าใช้ได้ปกตินะครับ
ครับ
อะไรครับ ไฟเลี้ยวด้วยไหม
มีครับ
นี่ เป็นไฟปลาหมากไหมอันนี้ ไฟเลี้ยวปกตินะครับ
ครับ
โอ้ชุดหน้ามีอะไรบ้างครับประมาณชุดหน้าเลย
มีสาย PSI 1เส้นครับ
ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
ซื้อมาเมื่อก่อน450ครับ
ใช้งานเป็นยังไงบ้างครับสายตัวนี้
ตุนอยู่ครับ3 ปีแล้ว
เพราะว่าผมเห็นของบางคนนะครับ ใช้งานไป เอาไปไล่น้ำมันเบรกนะครับ2-3 ทีก็แตกนะครับ แต่ตัวนี้ เป็นยังไงบ้างทนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็สภาพถือว่าโอเคนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้ามีเสียงรถดังนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บนสันเขื่อนห้วยน้ำใสนะครับ นี่ ก็ปั๊มล่างครับ เป็นของนี้
ปั๊มล่างมิลลิ่งครับ
เป็นปั๊มเวฟ10บิลลิ่งนะครับ
กับ
แล้วก็จานหน้า
จานโจครับ
ปั๊มตัวนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
250ครับ
แล้วก็จานดิสนะครับ
150ครับ
จานดิส ถูกนะครับ
ประมูลได้นะครับ
โอ้โห เอ๊ะเราได้ประมูลด้วยเปล่าเนี่ย แล้วมีขอบล้อนะครับขอบล้อเป็นของอะไรครับอันนี้
ครับ
นี่ครับโยผมก็อ่านไม่ออกนะครับยี่ห้อนี้เป็นสีดำนะครับขนาดก็เป็น
1.4 ครับ
1.2 อ๋อ 1.4 นะ เป็น 1.4 นะครับสีดำ
ครับ
แล้วก็ขนาดยางครับ
50/100ครับ IRC
นี่ไม่รู้เห็นเปล่า นี่นะครับ แล้วก็มีอะไรดุมนะครับดุมเป็นดุม
ดุมเจาะหน้าหลังครับ
ดุมเบริ่งนะครับเจาะเบริ่ง สีดำ นี่ ฝั่งนี้มีอะไรบ้างครับ
มีขาตั้งข้างครับ
กระตั้งกลางเป็นรูปตีน
ครับ
นี่ แล้วก็มีอะไรอีก
โจกหลัง SPN ครับ
ตัวนี้ใช้งานเป็นยังไงบ้างเอ็ดบิน
ใช้ดีอยู่ครับปรับได้
ราคาเท่าไหร่ครับ
2,500ครับ
ตัวนี้มันปรับ rebound ได้ไหม
ได้ครับ
นี่
หมุนยากแต่ว่ามันติดบังโซ่ แล้วก็ปรับตรงนี้ได้ด้วยครับ
ตัวนี้หนืดไหมหนืดไหม
ใช้ได้ครับ
ลองกดให้ดูหน่อยกดใต้กดใต้
ไม่แต่อันนี้ปรับนั่งคนเดียว
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับใช้แบบนี้ ก็ ส่วนมากรถดันโลนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าใช้หนืดกว่านี้ก็ มันสำหรับเป็นรถทางเรียบนะครับทางตรงอันนี้เรายังเข้าโค้งเข้าอะไรบ้าง ก็ชุดหลังก็ อ๋อนี่สวิงอาร์ม
สวยงามของเว็บ125ปลาวานครับ
สุดว่ะบังโซ่ก็ของประวันด้วยไหม
ครับ
มาชุดนี้เท่าไหร่ครับ
อาร์มนี่น้าให้มาแล้วก็บางสู้300ครับ
อ๋อ ก็โอเคนะครับ นี่จุดหลังด้านนี้ก็ มีโจ๊ก SPN นะครับเหมือนเดิมแล้วก็มือลิงเป็นของอะไรครับนี่
ลิงแต่งธรรมดาทั่วไป
ราคาเท่าไหร่ครับ
100ครับ
ถูกเนาะ ทำไมเราได้มาถูกจัง
นานแล้วครับนานแล้ว
อะไรนานแล้ว
ซื้อมาหลายอย่างครับ
แล้วก็สายบลีกครับ
สายเบรก250ครับ
แล้วก็ขายึดดำ
150ครับ
ตัวนี้ชุดหน้ามาพร้อมกันด้วยไหมครับกับดุมหน้า
มาพร้อมนะครับ
ครับ
แล้วก็มา ตั้งด้วยครับ
ราคาเท่าไหร่ครับ
1,250ครับ
มาตั้งชุดเลยไหม
ครับ
โอ้ ก็ถูกนะครับ แต่งมากี่ปีแล้วกันนี่
ตั้ง3 ปีกว่าแล้ว
3 ปีกว่านะทุกคนก็อะไรเมื่อก่อนถูกนะครับไม่เหมือนตอนนี้ตอนนี้ก็แพงแล้ว ตัวนี้กันตกเห็นแล้วกันตกแต่ดีกี่บาทครับ
ซื้อต่อน้องข้างบ้านมา150ครับ
<laughs> สุดมาก ก็มีอะไรอีก
บอกป้าบอกอันดามัน
นี่บอกอันดามันอันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับก็แต่ได้ให้ดูถ้าจัดสปอนเซอร์ก็ได้นะครับอันดามัน <laughs> ถ้าเห็นคลิปนี้ มีอะไรอีกบ้างครับ
ก็
โต้เป็นของอะไรครับ
อูราชบุรีแต่
นี่
ซื้อรอบไปแล้ว
โรยโลโก้ยังมีอีกนั่นแต่ว่ามันลอกไปแล้วนะครับ แล้ว มีอะไรน่าสนใจอีกบ้างครับ ใต้เบาะมีอะไรบ้าง
ไม่ครับไม่
ไม่มี แล้วก็ จะปะเรียบๆนะครับเป็นดันโลนะครับ อันนี้ ก็ ถึงสุดท้ายแล้ว ฟังเสียงโต้ สลิปเครื่องมีไหม
เดิมครับ
แน่นะ
ครับ
เอาสตาร์ทรถเลย เดี๋ยวขอฟังเสียงท่อหน่อย เสียงเมื่อกี้ไม่ใช่นะครับ <laughs> ก็เสียงท่อก็จะ เป็นปลาหมกไหมแบบนี้ ก็จะเงียบๆนะครับ โอเคปิดได้เลย มีอะไรอีกบ้าง
มีกลองดีด
หมกไว้
ใส่บังกลองบังไว้
อ๋ออันนี้ดูไม่เห็นนะครับ
ครับ
ที่เห็นก็สภาพด้านหน้านะครับก็จะมีไล่น็อตเลดนะครับนิดหน่อย
ทางการครับ
ขนาดยางล้อหลังเท่าไหร่ครับอันนี้
50 กับ100เท่ากันครับจำหน้าละ
อ๋อโอเคนะครับ ก็ รวมๆแล้วกันนี้ก็ประมาณเท่าไหร่ครับ
รวม9ต่อ9ต่อดอกด้วยก็20,000 กว่าครับ
โอ้20,000 กว่านะดูน้อยๆก็ เงินเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ สั้นๆง่ายๆไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้ว ก็ อะไรก็มีเท่านี้นะครับ เดี๋ยว ฝากช่องทางติดต่อหน่อย
เฟซโดนัทนิ่มนวลครับเป็นภาษาอังกฤษ
โอเคครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้ ด้านบนนะครับ โอเค
ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์รับไลค์ให้กับช่องของผมด้วยนะครับก็ขอลากันไปก่อนสวัสดีครับ